มันขึ้นของไอ้นี่ยังเนาะ อ่า เธอล็อกอินได้แล้วบอกนะ
ได้แล้วนี่ไง
แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นจอ เดี๋ยวเขาอาจจะออกแล้วเข้าใหม่
อ๋อมันต้องโหลดแป๊บหนึ่ง เขาได้ยัง ไม่ยากจัง
มันนี่อ่ะ เดี๋ยวเขาออกเข้ามาแป๊บนึงนะ
อืม
เพราะมันไม่จอจอมันไม่แชร์มา
ได้ยัง
โอเค ได้ละ ขึ้นแล้ว จอขึ้นแล้ว
อืม
อ่า เดี๋ยวเขาแปะในดิสก่อน ยัง ยังไม่ได้เปิด เธอเข้าเกมได้เลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยว
อืม
เรียก เรียก เรียกน้องๆ เรียกใครอยากดูก็ดู มา ยัง ยังไม่ได้กด พี่พีทตื่นมากดกาชาโดยเฉพาะ
เฮ้ย
ฮะ ไหน อันนี้ ไอ ดี อันนี้ใช่ไหม โรบิน อี ห้า ใช่ไหม เธอ เธอดูหน่อย น่าจะใช่แหละ อ่า
ใช่
โอเค สวัสดีครับ หนิงหนิง สวัสดีครับ โครุ โครุสรุปจะฝากพี่เปิดอะไรปะวะ เห็นบอกเมื่อวานลืมไปแล้ว โอโตจิซัง สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงพี ไม่ใช่ละ อ่า
อืม
โรบินเนี่ย
โหดร้ายอ่ะอย่าเรียกเขาลุง
เออ ใช่ไหม อย่าเรียกเขาลุง มันเรียกเขาลุงได้ยังไงใช่ไหม
เฮ้ย
เออ ไม่มีโลแล้วกดไปแล้ว อ๋อ โอเค เรียบร้อย อโพคาลิปบ่อยเองจะโอเคครับ โห รหัสใครครับ โรบิน อีหก
ต้องสู้ตัวอะไร
รหัสพี่หมอนเองครับ โรบิน อี หก แต่ว่าโรบินวนมาสามรอบแล้วนะ เนี่ย รอบสุดท้าย เจอกันตอนทิบบี้ ใช่ อ่าโรบินเนี่ยยังไงก็ยังไงก็ได้ อี หก แน่นอน เพราะว่ามันมันมีการันตี เออมันมีการันตี แต่ว่าไม่รู้จะไปจบที่โลที่เท่าไหร่ ก็หวังว่าจะได้แบบเร็วๆอ่ะ แต่ตอนนี้มันก็ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเธอลองดูว่า รายละเอียดมันเท่าไหร่ ลองนับดูอีกที
อืม
โอ้ เตรียมพร้อมกดกาชาอย่างเต็มที่ งั้นเขาเรียกอากงเดี๋ยวเถอะ คุณโคมีเพื่อนที่ใช้โควต้าชนบทเข้าจุฬาบ้างไหม อยากถามว่าคะแนนเขาเอากันสุดหรือเปล่า ขอให้ไม่เกลือในผ่อน ไอดีเนี้ยไม่เกลือแน่ แต่ ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งอะ ไอ ดี ที่จะเอาซิลเวอร์วูฟอะ
เกือบ เกือบห้าสิบ
สี่สิบหกเออ
อืม
ไอ ดี ที่จะเอาซิลเวอร์วูฟเนี่ย ไม่มีการันตี อ่าโรบิน อี หก ผมว่ายาวๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวแค่ไหนด้วย เอา ถ้าเกิดพูดกันตามตรงเลยนะ อ่าโรบิน อี ห้า ที่พี่ใช้มาโดยตลอดอะตอนเนี้ยไม่สามารถที่จะพาตัวละครในใน ไอ ดี อะผ่านคอนเทนต์ End Game ได้ อ่า ต้องบอกงี้ก่อน คือโรบินอะไม่ใช่ไม่เก่งนะ โรบินอะเก่ง ซับดีด้วย แต่อย่างที่รู้กันคือ ไอ ดี เนี้ยมัน ไอ ดี ประสาน มันจะมีแต่ตัวประสานนะตัวตัว limited มีแต่ตัวประสาน เพราะฉะนั้นตัวอื่นอ่ะมันก็เลยยังไม่มีอะไรเข้ามา อ่า รองรับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่า รอดูไม่รู้ว่า live patch รอบหน้า patch หน้าจะมีทิปบี้มาไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะทิปบี้นะ เพราะว่ามัน deep marketing มาแล้วนี่ ถูกปะเออ ถ้ามัน deep marketing แล้วก็คิดว่าน่าจะ น่าจะมา ก็ถ้าได้โรบินเสร็จปุ๊บก็พอเลย ไม่ไม่กด light cone เพิ่มแล้ว ไม่ได้ขัด light cone ให้โรบินเพิ่มแล้ว ก็ไปน่าจะไปรอกดทิบบี้ แต่เดี๋ยวดู skill ทิบบี้อีกทีนึง ถ้าเกิดสมมติแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก ไม่ได้มีการสร้าง damage แบบอลังการงานสร้างอ่ะ ก็อาจจะ light cone โรบินดีวะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน เออ ใช่ประสานตัวถัดไปทิบบี้ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ แค่ แค่ตอนเนี้ยสานฝันก่อนให้โรบิน อี หก ก่อน เออ สานฝันให้โรบิน อี หก ก่อน โอเค เมื่อกี้ สี่สิบหก เนาะเธอ ยืมมือพีทพีทเหมือนเดิม
อือฮึ
วันนี้ วันนี้พีทพีทกด อาร์ จี อาร์ ไปแล้วเมื่อเช้า อ่า ตัวละครเธอโดนไปเท่าไหร่นะ จำได้ไหม
ไม่ได้นับอะแต่มันก็ประมาณก็ rate rate up อยู่แต่ว่ากดเหมือนกดสะสมมาเยอะแล้วประมาณเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่มั้ง
เจ็ด เจ็ด เออ เออ พี่พีก็คือซัดอาร์ จี อาร์ ไปเจ็ดสิบกว่า แต่ว่า light cone เนี่ย <laughs> ไวจัด
เก้า
<laughs> เก้า
เก้ากดเม็ดเดียวแล้วออกเลย
เออ ก็คือสะสมแปด กดไว้ กดไว้ต่อมาก็คือออกเลย แน่นอนว่าหลังจากที่พี่พีทได้ อาร์ จี อาร์ มา ไอ ดี พี่พีทก็ยังไม่ผ่าน End Game อยู่ดี เพราะว่า
ก็เธอไม่ปั้น
ทรัพยากรมันไม่มีเธอปั้นเฮอต้าไปหมดแล้ว เฮอต้า
ไม่
ปั้นไปหมดแล้วอะ ยังไม่เสร็จด้วยเนี่ย
โถ
อ๋อไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มี ถ้าคือ ไอ ดี พี ตอนนี้คือ ตัวละครสายฟ้าเนี่ย ขาด damage มากๆซึ่งคิดว่าอากิอาน่าจะเป็นตัวที่ เข้ามาเติมส่วนนี้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีซันเดย์ด้วยก็คงจะแบบซับได้ดีนะครับ แต่ว่า ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นไงเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นความทรงจำแค่ตัวเดียวเนาะที่มันมีในเกมอะไรเงี้ยอืม ดูตอนปั้นเฮอร์ดูตอนดูปั้นเฮอร์ต้าตอนนั้นยังลำบากเลยใช่ทำไมลุงไม่ปั้นให้คุณพี่กูปั้นแล้วกูพยายามปั้นแล้ว
ใช่ไหมทำไมอ่ะไม่ตั้งใจไง
มันไม่มีของมันไม่มีขวดอะไรมาให้เติมพลังงานแล้วไง เฮ้ย
โอ้
อ่ะอย่าเสียเวลาดีกว่าเราเอาโรบิน อี หก มาก่อน <laughs> พร้อมยังเธอ
คุณโคกดอาเกียไหม
เออโครู้กดไกอากิยาเปล่า
กดเลยนะ
อืม เท่าไหร่แล้วห้าสิบหก
ตอนนี้ห้าสิบหก
หกสิบหก
ห้าสิบเจ็ดหกสิบหก เหมือน
เจ็ดสิบหกป่ะ
เจ็ดสิบหกอืม
อ่าโอเค เราไม่รู้ว่ามันจะไปอันที่เท่าไหร่นะ อันนี้หกสิบหกสิบเริ่มหกสิบเจ็ดเนาะ
อืม
หกสิบเจ็ด
อืม
หกแปด
หกแปด
หกเก้าเจ็ดสิบ
หกเก้า เจ็ดสิบ
เจ็ดเอ็ด
เจ็ดเอ็ดเขาว่ามาเจ็ดหกแน่เลย
เจ็ดสองสุดเลยเหรอเจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสี่โอ้โห โอ้โหเจ็ดหกจริงว่ะ
เจ็ดห้า เจ็ดหกเขียนไว้บอกเลย
เย้ทุกคนในที่สุดเราก็ได้ โรบิน อี หก แล้วนะครับสารฝันนะครับสารฝัน ไอ ดี ประสานนะครับสุดทางสุดทางรักกันเลยทีเดียวเหลืออีกกี่โลไม่รู้แต่ว่าเก็บแล้ว <laughs> เก็บแล้วไม่ไม่เปิดแล้ว
ไม่ ไม่กดไลค์คนเหรอ
หลายคนมีอยู่แล้วเธอ กดไปเลยเปิดเปิดไปเลย
เปิดเลยไหมอ่ะ
เออเปิดไปเลย ว้าว
ไม่กดเกียร์ทำไมไม่กดเกียร์เนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธอ่ะโอเคเดี๋ยวขอปิดจอแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็น Silver Wolf ลองของเลยครับพี่หมอเดี๋ยวเดี๋ยวขอ Silver Wolf ก่อนขอ Silver Wolf ก่อน เขาต้องส่ง ไอ ดี password ให้เธอใหม่ปะเนี่ย
น่าจะต้อง ไม่ได้เข้านานแล้วอ่ะ
โอเคแป๊บนึง อียี่สิบ
ย้ายเครื่องด้วย
เอสยี่สิบห้า Ultra ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มือถือไอเวน
อืม
โอเคแป๊บนึงนะ เธอลองเข้าดู ว่าเข้าได้ไหม ถ้าเข้าไม่ได้ก็เดี๋ยวส่งให้ไหม อ้าวต้องปัดทิ้งเลยเหรอ อ๋อหมายหมายถึงนี่ ใช่ครับ รหัสพี่ครับ
เฮ้ย
พี่เล่นอยู่สองรหัสครับ คือตอนแรกอะใจจริงอะรหัสโรบินอะอยากเล่นทีม follow up ครับ แต่ว่า มันออก Light Cone ประสานมาไง คือถ้าเกิดมันออก Light Cone คาร่า พี่ก็จะต่อเนื่องกับ อ่า ทีมประสาน แต่ว่าไอ้ทีมต่อทีมต่อเนื่อง แต่ว่า มันออก Light Cone โบเนียมาก็โอเค โชคชะตานำพาด้วย Light Cone นะครับ ตามสภาพ โรบินโรบินสี่โนเบสใช่ครับโรบินสี่โนเบสเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม อะไรอะหลังจากกดท่าไม้ตายเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเคอ่ะแป๊บหนึ่ง
มันมันหลอก เนี่ย
อ่ะ ไอ ดี เนี้ย welcome ลุงเวลมาแน่ใจเย็นใจเย็นเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะ เออเห็นเห็นว่ามันประกาศว่า มันจะมีการ buff ให้กับตัวละครเก่า ให้เก่งขึ้นใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่า มันจะเป็นอะไรยังไงนะก็อาจจะต้องรอติดตามดู อ่า ไอดีเนี้ยไอดีเนี้ยคือ ไอ ดี ลบล้างซึ่งลบล้างเนี่ย กดทุกตัวเลย ยกเว้น Silver Wolf ที่ข้ามมาตลอด แต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่มีตัวไหนที่นี่ก็คงจะ สะสมไว้แต่ถ้าเกิดทองเนี่ย ถ้าเกิดมันทองแล้วไม่ออก Silver Wolf อ่ะ ก็ปล่อยนะ เออรอดูท้าย patch ก่อนว่า patch หน้า มีตัวอะไรมาบ้างถ้ายังไม่มีตัวลบล้างมาก็อาจจะกดต่อ แต่ว่าเมื่อกี้กดไปเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจ
เออสามสิบห้า
สามสิบห้าใช่ไหมแต่ว่าเป็นฟิว ไม่น่าได้ buff มั้งกฎหมายควบคุมเกมพี่จีนเขาแรง
ใช่
อ่าเขา buff ได้แต่ nerf ไม่ได้ ห้าม nerf ห้ามลดประสิทธิภาพสินค้า เออ ห้ามเหมือนนี่นี่ไง จงลี่ไง จงลี่อย่า buff แต่ว่าห้าม nerf ตัวละคร อ่า buff ได้ห้าม nerf อ่า เมื่อกี้สามสิบห้าใช่ไหมเธอ
อืมกดเลยไหม
ขอทำใจก่อน เพราะว่าก็อยากได้อยู่นะ แต่ก็ไม่อยากให้มันลึกแล้วก็ไม่อยากให้มันหลุด อ่า
กดเลยเดี๋ยวก็ออก
อ่ะ ไป สี่สิบห้า
แต่ออกอะไรไม่รู้นะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
โอ้ หกสิบห้า
หกสิบห้า
หูย
อุ้ยมันลึกจัด
เธออย่าเพิ่งกดนะ อันต่อไปอย่าเพิ่งกดขอทำใจก่อน เจ็ดสิบห้าใช่ไหม
อันนี้หกห้านี่
ไม่ไม่หมายถึงรอบต่อไปเนี่ยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย ตื่นเต้น ไอ้หนูแฮกเกอร์ออกมาเถอะ ไป ยัง
คือยัง
ยังไม่มาเหรอ
ทีละเม็ดไหม
ทีละเม็ด ทีละเม็ด ทีละเม็ด
เจ็ดห้าอ่ะเจ็ดหกอันนี้เลยไหม <laughs> ยัง
โอ้ยยัง ลึกด้วยอ่ะ ประเด็น
เจ็ดเจ็ดจากประสบการณ์เขาลึกมันไม่เคยไม่หลุดลึกมันหลุดตลอดมันเจ็บมันจะเจ็บให้สุด
เออ เจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อันนี้เจ็ดแปดป่ะ
เจอนี้เจ็ดแปด สักทีเถอะ
เจ็ดแปด
เจ็ดเกา
เจ็ด้เก้า
เอ้ย โอ้โห
อุ้ย แปดสิบ
แปดสิบแล้วนะ
อย่าห่วงเธอ
ขอให้มันครบ
พี อาร์ เขาเขาจะกด
โอ้โห
อี หนึ่งออกแปดสิบสองไม่ได้ด้วย
อันนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ยัง
แปดสิบ
ไม่มา
แปดเอ็ดปะ
อันเนี้ยแปดเอ็ดป่ะ
เมื่อกี้เหรอ ที่กำลังจะกดที่แปดสองปะ
แปดเอ็ดอันเนี้ยแปดเอ็ด
เฮ้ย อ่า ขอเป็นซิลเวอร์วูฟได้ไหม มันลึกเกินไปแล้วอ่ะ
อย่างน้อยต่อให้อันนี้หลุดเธอก็ไม่ซวยเท่าเขาไม่นะ
ไอ้เชี่ยคาร่า
<laughs>
โอ้ย
ต่อไหม
คือตัวละครอ่ะ จะบอกว่าไงตัวละครอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบณปัจจุบันนะ เออณปัจจุบันอ่ะมันก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแล้วด้วยความที่เรามีไอ้เนี่ยเนาะ ด้วยความที่เรามี เขาเรียกว่าอะไรนะอาเคลอนอ่ะอาเคลอนมันปาดไม่สนหน้าอินหน้าพรมอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็คาบก้ามันก็เป็นทีมดอทที่มันจะมีทีมของมันอยู่แล้วอ่ะซิวูแทบไม่ได้อยู่ในสมการไหนเลยแต่ว่าอย่างว่าด้วยความที่มันเป็นทีมลบล้างเนาะ เออ
ฉันก็เอาให้สูด เผื่อเร็ว
มันเหลือ ก็ประมาณห้าสิบโล เอาแค่ตัวละครไม่เอาไลท์โคน อ่ะกดไปเลยก็ได้
อืม
ไหนๆก็ไหนๆละไป ทีสิบไปเลย
อ่ะ อืมอันนี้ก็นับสิบ
อืม อย่าลึกอีกนะ
อืม ยี่สิบมาเร็วๆหน่อย
โอ้โห
อย่าแกล้งตะลุง สามสิบ
สามสิบแล้วอะ
เฮ้ยแกอย่าดิ
โอเคโอเคโอเค
อุ้ย
โอเคอย่างน้อยอย่างน้อยยังมีเหลือสิบ
<laughs> มาแล้ว
โอเคอย่างน้อยยังมีเหลือสิบ ถ้าแถมขอแถมแบบรุนเลท ถ้าแถมขอแบบรุนเลทอะ เท่าไหร่นะ
นี่ไงเขาบอกแล้วเกมอย่าใจร้ายกับตาลุง
สามสอง สามสามสามสี่ใช่ไหมสามห้า
สี่ สามห้า
สามหก
สามหก
โห
สามแปด
โอเค โหสามเก้า
อืม อืม
โอเค อ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คือครึ่งทาง ครึ่งทางของมันแล้วก็
เอาแรกเลยได้ไหมหรือไม่แลก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแลกก็ได้เธอไม่เป็นไรไม่ไม่รีบขนาดนั้น ก็เหลือประมาณ สิบยี่สิบโล
อืม
ให้ไปเล่น ตู้อื่น เออระหว่างนี้ก็
อีอาร์
ยัง ไม่กีอาร์ไม่เอากีอาร์เป็นความทรงจำ เออ อย่างน้อยก็ ก็ลึก <laughs> เอาหนักอยู่อะแต่ไม่เป็นไรถือว่ากดสะสมตัวละคร
ก็มาเร็วเหอะ
เออ กดถือว่ากดสะสมตัวละครไปคาร่าอีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมไปแล้ว ไม่ค่อยได้เล่นด้วยไอดีนี้คาร่าแต่ก็ปั้นไว้อยู่นะ
อืม
อ่ะโอ้ไม่ไม่ไม่เล่นเพิ่มแล้วครับเหนื่อยแล้วโอ้ยโอเคอย่างน้อยก็คาร่า E สอง
งั้นไอ้นั่นเลยนะ
ได้ดีเคเพิ่มอ่ะโอเคถือว่าใช้ได้ไม่แย่
未来会变得更好吧。
โอเค ไม่ไม่ถือว่าแย่ ถือว่าโอเคอยู่ได้ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคทุกคนวันนี้เรียกว่า ไอ ดี หลักนี่อยู่ในขั้น เจ็บสาหัสนะครับ <laughs> เจ็บสาหัสแต่ไอดีรองนี่ก็ มันกดไปเยอะแล้วอะไอดีรองอะเออไอดีรองมันกดไปเยอะแล้วก็เลยไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ รหัสสมดุล ไม่มี ไม่มีรหัสอะไรเพิ่มเติมแล้ว
อืม
ไปทำแผลด้วยลูก ก็อ่ะอย่างน้อยมีอีกยี่สิบโลไว้กดตู้หน้าก็เดี๋ยวดูว่าใครจะมาเราก็ไม่รู้แต่คือตอนนี้ยังไงมันก็เล่นสองทีมได้อยู่ เออ ก็โอเคไม่ได้แย่
ตู้หน้าเรายังไม่รู้หรอว่าใครมานึกว่ามันจะออกแบบว่า ไอ้นั่นแล้วเขาเรียกอะไร diff marketing ยังหรอ
อ่าดิฟดิฟมันออกแล้วมันออกดิฟมันอะไรบ้างนะ My Day ใช่ไหม My Day กับ ทิปปี้อะไรล่ะ
กดไม่ดี
เออ My Day กับทิปปี้ จันหน้าดิฟมาร์เก็ตติ้งออกแต่ดิฟมาร์เก็ตติ้งรอบนี้เป็นของ patch ของครึ่งหลังปะหรือว่าของ patch ต่อไปมันดูห่างกันมากเลยอ่ะ อ๋อดิฟดิฟรอบหน้ามันของ สามจุดสอง ใช่ปะ ถ้าดิฟรอบหน้าสามจุดสอง
ต้องเข้าปิดแล้วมั้ง
คิดว่า คิดว่าตัวละครก็ ไอ้นี่ ถ้าดิฟรอบหน้า สามจุดสอง คิดว่าตัวละครก็ ไม่น่าจะเปิดตัวละครไหนมาย้ำ อืม มีตัวเดียวที่จะย้ำก็คือ อาคิรอนแต่ว่าอาคิรอนตอนนี้ อี สาม แล้วก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ซีเรียสเท่าไหร่ ยังไม่รีบขนาดนั้นก็ได้เก็บตกได้ อาจจะอาจจะรอตัวใหม่มาเล่นก่อน นั่นแหละประมาณนั้นนะทุกคน โอเคแต่อย่างน้อยโรบินก็ อี หก เอามา หนักหน่วงกับ ไอ ดี ประสานหน่อย ดิฟมาก่อนไลท์แพดอะก็รอเช็คค่อยวางแผนใช่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น มันเป็นธรรมดา อย่างน้อยก็ พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ไอ ดี ลบล้างอย่างจริงจัง ที่มีบูทฮิลเพิ่มมาตัวหนึ่ง <laughs> อ่ะโอเคทุกคน วันนี้พอแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายวันนี้แค่กมากาชา ธรรมดาแต่พี่แผลเต็มตัวเอ้ยนักรบย่อมมีบาดแผลอยู่แล้ว เออ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังจริงจัง อ่ะทุกคนแค่นี้แหละวันนี้ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาจอยๆกันนะไม่ได้มีอะไรมากมายวันนี้แค่กดกาชาเฉยๆโอเคเจอกันบ๊ายบายจ้ะ